มาเจ้า มาเจ้า วันนี้จะปามาเยียะเมนูลำๆ ไว้ซดน้ำกิ๋นกั๋น กับเมนูนี่เลย ต้มส้มป๋า ว่าแล้วก็ตวยไปผ่อวิธีเยียะกั๋นเลย ก่อนอื่นนี่นาก็หื้อตั้งน้ำหื้อเดือดเหียก่อน แล้วใส่คนอร์เหียสักก้อน เกลือ แล้วก็กะปิ แล้วก็ต๋ามด้วยเครื่องสมุนไพรตังหลาย ใส่อะหยังลงไป เดี๋ยวน้องจะขึ้นไว้หื้อเน่อ แล้วต่อไปน้องก็จะใส่ป๋า ขั้นต๋อนนี้ก็บ่ถ้าไปคนมันนา ก็ป่อยมันไว้สักกำ ระหว่างนั้นถ้ามีฟองก็จ้อนฟองออก แล้วกำนี้ก็ต้มไปเลยจ๋นกว่าป๋าจะสุก จากนั้นก็ก่อยใส่มะเขือส้มลงไป แล้วก็ต๋ามด้วยใบโหระพาเพิ่มความหอม แล้วก็อย่าไปลืมพริกแห้งคั่วบิดใส่ลงไป จากนั้นก็หื้อปิดแก๊สได้เลย ปิดท้ายก็หื้อบีบมะนาวความส้มต๋ามชอบ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำป๋าเหียสักหน้อย แล้วจิมรสมันก็ตึงหมกอี้เนาะทุกคน บอกเลยว่าเยียะง่ายขนาด เมนูนี่กิ๋นต๋อนฮ้อนๆ นี่ก็คือคล่องคอดีแต๊หนา ใผก่ำลังเซาะหาเมนูกับข้าวอยู่ ต้องลองเมนูนี่แล้ว รับรองว่าลำแล้วก็แซ่บแน่นอน ลองเข้าครัวเอาไปเยียะต๋ามกั๋นผ่อได้เลยเน่อเจ้า